รถลุง รถลุงอยู่ไหน
อย่าช้าได้ไหมพวกเราอ่ะ
ลุงพี่ไปกับใครไปกับแก้ว
ต้องตามลุงจำลองกับหมู่หวานไหมน้อง
ตาม
ตามดิตามทุกคนเลย
พี่โจนี่อยู่ใน
กูโทรหาลุงจำลองเองเออเออก่อนโทรหาลุงจำลองเดี๋ยวพี่โทรหาไอ้แก้ว
มาหน้าถูกขุมวิท
ลุงจำลองอยู่เนี่ยพี่ด้านหน้าตึกแดงอะ
จำลองอยู่นี่
ถึงเวลาแล้ว
อ๋อ
โอเคโอเคครับ
แก้วอยู่ไหน
ลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่ลุงอยู่แล้ว
สุขุมวิทใช่ไหมอยู่ตรงไหนวะ
ตรงหน้าตู้หน้าตู้ข้างในในแลนด์
เขาบอกเขาอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค
ครับ
ไปเลย
ล็อกรถให้หมดล็อกรถก่อนล็อกรถก่อน ล็อกรถล็อกรถ อย่าลืมล็อกรถ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาครูดาวสิบแปดแล้ว สิบแปดแล้ว
ไป
สิบแปดแล้วสิบแปดแล้วสิบแปดแล้วอย่าเมอสิบแปดแล้ว ปิดแม่งให้หมดดิมึงเอาดิ
ออกมาดิออกมาดิ แทงมันแทงมันเอาเลย
ไปพี่นี่ตาย ปล่อยเลย ตายพี่ ไปเลยไปเลยไป
เอาดิน้องเอาน้องเอา
ไปดิ
ไปเอาเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไป
ไปดิ
นี่เหรอไอ้เหี้ย
ไป ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
คนนี้มีครับคนนี้มีขอบอสคนนี้มี
ใครเขาขับรถชน
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งน้ำโอ้ยโทษโทษ เอาไปทิ้งน้ำนะ
บอสเล่นแมวทรงกูเลย
แค่สองนะได้แค่สองนะ
อุ้มมาแล้วนะอุ้มมาแล้วหนึ่งนะอุ้มมาแล้วหนึ่งนะ
เอามาหนึ่งแล้ว
พี่พี่ต้องให้คนอื่นพี่ว่าพี่
พี่อ้วนยังไม่อุ้มนะพี่ทิ้งน้ำไป
ได้ยินได้ยินเดี๋ยวไปสอนอ
เอาเอาแค่สองนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนเอาไปแล้วคนหนึ่งเฮ้ย
นาทีเดียวเจสัน
พวกเรามาวิ่งนะ
เฮ้ยขอขอขอเฮ้ยขอพี่อ้วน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  นี่ก่อนเฮ้ยผมขอซาวหน่อยได้ว่าใครเปิดซาวได้บ้างวะ ขอ ขอซาวหน่อยได้ปะ มีซาววะมีซาววะ
เออังกอ อังกอ
อังกอขอซาวหน่อยขอซาวมันมันหน่อย
เพลงปลุก เพลงปลุกใจอ่ะ
ฝึกเรามาวิ่ง
เฮ้ยดูเวลาดีๆดูเวลาดีๆดูเวลาดีๆจะเล่นได้แต่ดูเวลาดีๆว่ามันอยู่ใกล้
ทีสี่แล้วพี่แหลมทีสี่แล้ว
เอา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 
เพื่อนกูโดน
เอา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  โอ้ย มัวแต่เล่นซาวกันไอ้เหี้ย มึงไม่เล่นก่อนวะ แล้วกูเป็นขวายกูต้องไปเล่นไอ้ทิพหายเอ้ย แม่งเซ็งเลยตอนนี้ มัวแต่เล่นซาวแพ้แล้วเนี่ย
ซาวมาว่ะ
แพ้แล้วเนี่ย
พี่แหลม ตื่นพี่ตื่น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 ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
เขาลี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 
ไปชุบบังเว้ยชุบบังเว้ย รีเพื่อนรีเพื่อน
ร่วมเลย
โคผมโคผมไว้โคผมไว้พี่จำได้
ตีลุงลุงตี
แต่ได้ตื่นน้อง
ตายไปน้อง
จัก
ปล่อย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 ตาย
จัก
ไม่ชุบไม่ชุบแล้วอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อนไปอุ้มเพื่อน เอ้ยไม้ตัวไหนมาวะฮัลโหล
ไอหัวแดงไอหัวแดง
ที่นี่ก็มา
หางไอมีหางก็มีเนี่ยไอมีหางอ่ะ
มีหางอ่ะมีหางอ่ะ
มาแล้ว พวกเราจับด้วยนะ
ตัวนี้กูขอตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้กูขอศพ
เปิดเพลงกูหัวแตกเลย
ปล่อยปล่อย
ก็เป็นการอุ้มสองคนนะครับ ที่ยืนยันจากที่โอเวนะฮะอุ้มสองไปแล้ว
แอลเหนือมาเนี่ย
แล้ว ปฏิบัติที่ได้ดีเยี่ยมครับ
เอามาเอามา
ข้างบนพี่ข้างบนตึกข้างบนตึก
วางบันไดระวัง
สามแปดแล้ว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  สามแปดแล้ว
วิ่งหนีไม่ทันแล้วกัน
สามแปดแล้วสามแปดแล้ว
ฆ่ามัน
เอ้ยระวังมาขึ้นเนิน
ระวังระวัง
สวยพี่
เฮ้ย กูหมัดนะเว้ยกูหมัดนะเว้ยมึงหมัดนะเว้ย
ตีอย่างนี้เมื่อไหร่ผมจะตายวะเนี่ย โทษ เดินไป วิลลี่มึงหลบเด้ มึงนึกว่าเจ๋ง
สิง
จบแล้วเหรอ
เออ
นี่หมอตามตึกนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่มันอยู่ข้างโรงพยาบาลหมอออกมาไว้ มันล้มคนแรกมันกดเคสเลย
ในชีวิตประจำวันเราบ้างเขียนมาให้ได้เยอะที่สุดแบบแล้วก็บอกด้วยว่าเราใช้มันทำอะไรต่อวันแบบ